สวัสดีครับ วันนี้ก็มาตกปลาครับผม ตกอยู่นี่ครับอยู่ ทางไปทางไอ้ฝั่งน้ำชีครับผม ตัวนี้ผมมาตกอยู่นี่ครับข้างบนนี่เป็น ครับ ข้างบนเป็นรางรถไฟครับผมแต่ผมบ่ได้อยู่ใต้รางรถไฟดอกผมเป็นอยู่เยื้องๆออกมาอีกจักหน่อยครับผม วันนี้ก็มาลงตะกร้อครับผม นี่ครับแม่น้ำนะครับ มันก็ออกมาจากคุณครับออกมาจากเป็นตอออกมาจากน้ำตอนครับผมน้ำตัวนี้ แต่มันข้ามถนนมาอีกฝั่งหนึ่ง เวลาน้ำท่วมน้ำหล่นมันก็ หลวดมาหากันครับผม แต่หมายนี่บ่เคยลงจักเทื่อครับผมมาลองลงเบิ่งว่ามันสิหมานบ่ มื้อนี้ก็มีนี่ครับ เนื้อ ไข่เขียว แล้วก็ นะครับลำนี่บ่มียี่ห้อเลยครับผมเป็นลำอ่อน แล้วก็ ไข่ครอบ แล้วก็ให้เกล็ดครับผม เดี๋ยวขอสมเงืองครับผม ครับ นี่ ครับผมเดี๋ยวไปเอาน้ำใส่ครับแล้วก็ไปตกกันครับผม ครับกสิปั่นเหงือกับบ่ใหญ่ดอกครับผมประมาณนี้ครับมาลองเบิ่งครับผม มันจะมีปลาบ่ดอกไม้นี่บ่ได้ลองจักเทื่อครับผม ครับที่เกาะมื้อนี้ก็มีนี่ครับ เกาะเม็ดโฟม ครับผมแล้วก็ไส้เดือนครับผม คือเก่าครับผม มันเป็นไม้ธรรมชาติมันอาจจะมีปลาซุ่ม ปลาที่กินไส้เดือนครับผม เดี๋ยวลองมันครับผม เด็ดกันนี่ครับ มาหาขั้นครับลงตะกอซี่ครับผมแล้วก็เอาเดี๋ยวไปลงชิ้นเดียวขั้นหนึ่งครับผม ไปลงเบ็ดกันครับผม ช่องลงเบ็ดกับบ่ใหญ่ครับเป็นช่องน้อยๆ หักงาใหม่ไว้ครับ ครับ นี่ก็ลงไปเบิดแล้วผม4คัน แล้วอีกคันหนึ่งเดี๋ยวผมไป ลงเนี่ยครับลงสปิวครับผม ไปรอรุ่นกันครับผม มันสิหมานบ่ ครับผม วันนี้ก็ย้ายมาน้ำชีครับผม ไม้ ใต้ไอ้สะพานรถไฟรางรถไฟบ่กินเลยครับ นั่งอยู่2 ชั่วโมงบ่กินบ่ตอดเลย ก็เลยมานำชีครับมา เพื่อ ได้ลงป้อมครับผมเอาเบ็ดป้อมมาลง แล้วหา6 คันก็ได้ปลาก่าครับผม แต่ก็ผมก็เอาไว้ทั้งพุ่นครับ แล้วก็4 คันนี่ก็ครับผมอยู่พุ่นครับ เดี๋ยวไปลงเบ็ดป้อมถ่าครับผมแล้วก็จะมากินข้าวครับ บ่หมานครับผมมื้อนี้ เงียบครับครับ ครับผม ลงไว้นี่ครับใส่เบ็ดป้อมรอบแรกครับยามโง่ขึ้นก็ได้ครับ ปลาบูครับ1 ตัวครับ ปลาพี่อายครับ แล้วก็2ครับปลาน้องเมียครับผมปลาก่าครับผม2 ตัวครับผม เดี๋ยวจังหน่อยก็ลงไปยามอีกครับ ครับผม ลงตะกอไว้ก็ อาจจะชั่วโมงหนึ่งครับผม เดี๋ยวเอาเงือขึ้นมาเช็คเบิ่งครับ ละลายเบิดหรือยังครับ ครับผมแต่เวลาเปลี่ยนเงียครับ ครับผม มากินเขาครับผม กินเขาปลาครับอยู่ริมน้ำชี กับนี่ครับปลาอีฮื้อครับผม เขาเที่ยงครับ เมื่อเที่ยงนะครับประมาณบ่าย 2นะครับผม มาเด้อครับผมกินเขาน้ำกันครับ เบ็ดโฟมเหมือบเยอะทั้งหมดครับ หาหกหลัง ปลากระสูบขึ้นดีครับ แล้วผมกินขอแล้วผม ไปแกล้งปลากระสูบ ครับผม ที่เขาอิ่มแล้วครับผมสามารถ เล่นสปิวกันตัวครับ อ้าว เมื่อกี้มันดึงยุบยุบอยู่ครับ ดึงลงไปของข้างล่างแล้ว อ๋อ มาแล้วครับผมปากกาครับผมหนึ่งแต้มครับ มันหมานครับ เก็บแต้มไปเรื่อยครับ ในซี่หาแต้มแล้วครับผม เดี๋ยวยังน้อยชิ้นใหญ่ไปคุณครับ กับลุ่นไปเรื่อยๆครับผม เห็นปลากระสูบมันขึ้นหลายครับต้องตกเหล่งนะครับผม มาหนึ่งแต้มแล้วครับผมปลากาครับผม ย้อนลงกินเลยครับ มาแล้วครับผม เก็บไปเรื่อยครับผม ครับลุ้นกันต่อนี่ก็สิมาลุ้นกันต่ออีกคราวหนึ่ง เวลา6 โมงก่อนสิเมื่อครับผม ครับผมเป็นโฟมก็ได้ ปลาก่ามาตัวหนึ่งครับผม ตื่มกันไปเรื่อยครับผมหมานอยู่ครับผม ครับได้มาอีกแต้มหนึ่งครับผมปลาก่าครับ ครับผมลุ้นกันต่อครับอีกจักหน้อยแล้วครับก็สิเมื่อ